ก็เลยบ่คิดหยังเฮ็ดนำเด็กน้อย ข่อยบ่ได้คิดว่าย้านเปลืองหรือบ่ย้านเปลือง แบบว่าอยู่บ่ได้ข่อยกับไอ้เพชรก็กินแบบนี้อยู่แล้วแหละ แนวอยากแนวกินก็บ่ได้แม่นว่าสิซื้อหรูซื้อหรา คือเฮามันกินจังซี่ล่ะ มันกินบ่เบิด เด็กน้อยเขาก็กินได้แบบนี้หั้นนะพี่น้อง ดีกว่าเอาทิ้งเสียดาย แต่พี่น้องเพิ่นก็ย้านเปลืองหั้นแหละความหมายน่ะ บางเทื่อมีไปหาแต่หมอกหน่อไม้ก็พอได้มีหมู่ไปมนน่ะ บ่แม่นตะเลาะใส่เด็กน้อยเด้บัดนี้ สิเว้าเรื่องตะเลาะใส่เด็กน้อยบัดนี้
นั่นน่ะ เขาก็ไปของเขา เขาก็ไปหาอยู่แล้ว
คิดว่ามนกับไอ้เพชรนี่ตะเลาะใส่เด็กน้อย ถ้าคิดแบบนั้นนะคุณคิดผิด แค่นั้นแหละพี่น้อง
ถ้าเขาให้
แล้วบ่คิดว่าเด็กน้อยมาตะเลาะกินนำผู้ใหญ่บ่บัดนี้ คือบ่คิดอีกด้านหนึ่ง ถ้าจะคิดว่าข่อยบ่ค่อยใช้แรงงานเขา ไปหาหน่อไม้มากับมาเฮ็ดสู่เขากินนั่น ใส่ส่ำนั้นมันบ่แม่นเป็นการตะเลาะดอก ข่อยเห็นคอมเมนต์
ถ้าเขา
ผู้ใหญ่ตะเลาะใส่เด็กน้อย ข่อยคิดว่าข่อยให้มากกว่าข่อยใส่เขา ส่ำนั้นแหละพี่น้อง